พาชมกล้องวงจรปิดภายใน Xiaomi Smart Camera C201 เป็นรุ่นใหม่นะครับ ให้ความคมชัดเป็น Full HD Plus เลยนะครับ แล้วก็ยังหมุนได้พูดคุยได้นะครับ มี AI นะครับ ตรวจจับคนตรวจจับสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้มาครบๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับมีที่ยึดนะครับกับผนังนะครับ ให้มาพร้อมกล่องด้วยนะรวมไปถึงนะครับรองรับ SD card สูงสุดถึง 256 กิกนะครับ แล้วก็ตู้ชาร์จเป็น Type C ด้วยนะครับรุ่นนี้ แล้วมาลองเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้วิธีเชื่อมต่อก็ใช้เป็น Wi-Fi 2.4 นะครับผม แล้วก็โหลดแอป Xiaomi Home เข้ามานะครับ เข้าที่ตัวสแกนนะครับ สแกน QR Code ใต้กล้องนะครับ เท่านี้ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ แต่เราลองมาชมความคมชัดของตัวภาพกันเลยนะฮะ ลองมาขยายดูกันเลย ภาพชัดมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดการเฝ้าระวังนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้าไปที่มือถือนะครับ เมื่อเขาตรวจพบบุคคลในกล้องนะครับผม แล้วเราสามารถ control นะครับแบบ real time นะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยสบายๆนะฮะ รวมไปถึงนะครับกดปุ่มไมค์นะครับ พูดคุยได้ บันทึกภาพบันทึกวิดีโอก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถซูมขยายนะครับ ได้ไกลสุดถึง 6 เท่ากันไปเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังมี AI นะครับให้ครบเลย มันจะเป็นตรวจจับสัตว์เลี้ยงนะครับ ตรวจจับคนนะครับ ก็ให้มาครบๆเลย ตัว SD card ใส่ได้สูงสุดถึง 256 กิกและบันทึกได้ถึง 24 วันกันไปเลยนะครับ ใครสนใจหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ